ส่วนพระโมคคัลลานะเนี่ย ก็มีความเฉลียวฉลาดไม่ได้แพ้กว่าพระสารีบุตรเลย แต่ว่าได้รับการยกย่องว่าเป็นพระอัครสาวกที่มีฤทธิ์มากนะครับ มีฤทธิ์มากนะครับ แล้วก็สามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ สามารถพลิกแผ่นดินได้ สามารถเรียกฝน สามารถเรียกฝนได้ สามารถเรียกแดดได้นะครับ สามารถเสกสิ่งต่างๆได้ สามารถพลิกแผ่นดินได้ สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับ มีทิพจักขุทิพโสตะนะครับ มีหูทิพย์มีตาทิพย์อิทธิวิธาแสดงฤทธิ์ได้ มีเจโตปริยญาณสามารถอ่านวาระจิตของผู้อื่นได้ มีอิทธิวิธานะครับ ก็สามารถมีฤทธิ์ต่างๆได้นะครับ แล้วก็มี จุตูปปาตญาณนะครับ แล้วก็สามารถรู้ว่ามนุษย์และก็สัตว์เนี่ยที่ตายไปเนี่ยจะไปจุติหรือว่าไปเกิดในภพภูมิไหน แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ พระโมคคัลลานะก็ถือว่าเป็นอัครสาวกที่มีความสามารถก็คืออภิญญานะครับ มีครบหมดเลย ทิพจักขุมีตาทิพย์ทิพโสตะมีหูทิพย์ เจโตปริยญาณสามารถอ่านวาระจิตได้นะครับ แล้วก็ เจโตปริยญาณสามารถอ่านวาระจิตได้อิทธิวิธามีการแสดงฤทธิ์ได้นะครับ มโนมยิทธิสามารถตอดจิตได้เหาะเหินเดินอากาศได้สามารถล่องหนไปภพภูมิต่างๆไปจักรวาลอื่นได้ แล้วก็มีอนาคตังสญาณล่วงรู้อนาคตได้มีอตีตังสญาณล่วงรู้อดีตได้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือบรรลุก็คืออาสวัคยญาณและวิปัสสนาญาณ นะครับไม่แค่มีฤทธิ์หูทิพตาทิพย์อิทธิวิธาเจโตปริยญาณมโนมยิทธิเพียงอย่างเดียวแต่ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ด้วยเพราะว่าการที่ มีฤทธิ์เพียงอย่างเดียวนะครับแต่ก็มีฤทธิ์ที่พิเศษก็คืออาสวัคยญาณและวิปัสสนาญาณ นี่คือความสามารถพิเศษของ พระโมคคัลลานะ